พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าปฏิรูปประเทศวาโส อยู่ในเขตประเทศที่สมบูรณ์ทั้งบุคคลสิ่งของล้วนแต่แนวดีพร้อม อัตตสัมมาปณิธิจะตั้งตนไว้มั่นเที่ยงในความดีบ่มีใจเอ็นเอียงหวั่นไหวไปทางไห้ไผสิตีทางไห้ทางเมืองกะบ่เงียง มีตั้งแต่ตั้งเที่ยงไว้บ่ไล่ถิ่มไฟดีไอ้น้องเอ้ย ขอกราบสวัสดีครับ นะครับรอบค่ำๆครับพี่น้องครับ กับผมชุมพรนามบุตรดีจากร้านชุมพรแทรกเตอร์บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ขายรถตามสภาพหากินตามกระเยิ่มครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมกามานำเสนอรถไถคูโบต้านะครับ เป็นรุ่น L4508 DI Special นะครับพี่น้อง มัน เขาเด็กน้อยเขาตะล่างเรียงไม่ไหมครับจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมๆ นะครับที่จริงแล้วกา สภาพ คันนี้นะครับ ก็เป็นโต45 DI Special นะครับสภาพ โดยรวมกับบ่ซ้ำงามบ่ซ้ำขี้ลายนะครับพี่น้องครับแต่ว่า มื้อนี้มาพ่อพี่น้องคำ นะครับมันถือไฟ นะครับก็เลยเฮ็ดให้ มันสี ส้มแห้ง นะครับเปิดไฟใส่ขันว่าซั่นก็บ่เห็นหู นะครับ พอดี รถคันนี้นะครับมี อาการแหวนหลวมนะครับแต่อย่างอื่นแน่นหมดนะครับสร้างเพิ่นก็เลย มา เปลี่ยนแหวนให้ เลี้ยวคำเติบครับพี่น้องครับกระยานพี่น้อง FC คล้องถาโดนนะครับสำหรับ 45 DI Special นะครับตัวนี้จะเป็นก่อน นะครับก่อน L47 นะครับเป็นตัวล่าสุดตัวใหม่ล่าสุดของ L4508 นะครับพี่น้อง นะครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ 179,000 บาทเด้อพี่น้อง นะครับ 179,000 บาท เอาไฟมาเปิดให้พ่อ เอาหมอแบตมาเปิดให้พ่อในทางพุ่นมันสิบ่เห็นหู นะครับมาพอพี่น้องย้ำคำนะครับพี่น้อง ฟิตเปลี่ยนแหวนให้แล้วนะครับเครื่องดีครับนิ่ม เครื่องนิ่มๆ ท่อนนี่บ่ทันเปิดนะครับทางเดิมอยู่ นะครับ เป็น45 DI Special ปี53นะครับ เอกสารรอเล่ม ประมาณ25วันถึง1เดือนนะครับตอนนี้ มันยังไงพอครับเอาโทรศัพท์แม่มันยังบ่เป็นเกรื่องเป็นเวิ้ง ใบดันกับบ่นะครับเป็นรถไล่นะครับ นี่ครับข้อเสียของรถไล่คือมันฝุ่นหลาย นะครับเพื่อให้แหวนหลวม นะครับอันนี้ฟิตแล้วเปลี่ยนแหวนแล้ว เนี่ยนะครับ ยางนะครับ ยางหน้า ประมาณ ยางบ่งามเลยครับพี่น้อง ยางบ่งาม ยางหลังกะบ่งาม กระทะข้างนี้ มีรอยเชื่อม บริเวณขอบน็อตนะครับ ยางก็ใส่ได้อยู่ดอกแต่ว่าบ่ซ้ำงามครับพี่น้อง ก็179,000บาทถึงเนาะนะครับเอกสาร มีนะครับรอเล่มนะครับ ผานเป็นผาน มาคู่กายนะครับ C5 DI Special ทางศูนย์เขาสิให้ผานพวน225 E Pro มาให้ นะครับ ผานนี้เป็นผาน เขาเรียกว่าผานอะไร ผานยังก็เฮ้ยที่มันเป็นหยักไหม <laughs> ผานสับนะครับใบสุดท้ายเป็นผานสับ เพิ่งถ่ายงามนะครับสีเดิม ไม่สนิมนะครับ ไม่มีรอยแตกหัก พี่น้องสิเห็นหงบ่เนาะ นะครับคันบ่ชัดเจนเดี๋ยวมื้ออื่น พี่น้องผู้สนใจก็จังทักไลน์ผมมานะครับมื้อเช้าเดี๋ยวผมส่งให้ เดี๋ยวผมสิเบิ่งไปซ่าๆนะครับพาเบิ่งไปซ่าๆ สีเดิมนะครับ หลังคาเดิมตัวนี้เป็น DI Special นะครับตัวพิเศษ เราจะเปลี่ยนแหวนแล้วนะครับบ่ได้ล้างนะครับพี่น้อง อันเพิ่นฉีดสเปรย์ใส่เลย นี่แหละนะครับสภาพ เดี๋ยวมื้อเช้าจังสิล้างให้พี่น้อง ตำหนิครับตำหนิ มีตรงนี้ผุ นะครับ น้อยหนึ่งน้อยๆนะครับ น้อยๆ พอหลมโปมือนี่แหละ รอยวางแขนอันนี้บ่ผุนะครับ อันนี้รอยวางแขน โปมืออัดกันได้นะครับ นิดหน่อยข้างบนบ่ผุนะครับ เครื่องดีแล้วครับ <coughs> อ่ะ รู้สึก <laughs> ไต่ไฟ ย่านพี่น้องกันหาโดนนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ <coughs> ตัวนี้ระบบไฮดรอลิกมันสิเร็วนะครับเร็วมาก เร็วเทียบซ้ำกันระบบ ปั๊มซ้ำกันกับ47แหละนะครับ179,000 บาทเท่านั้นได้ครับพี่น้อง เร่งควันใสดีครับไม่มีควันขาว ใส่โฟวินมึงครับ <laughs> อดสาเบิ้งเด้อพี่น้องคำจักน้อยครับ ระบบโฟวินรับประกันใช้งานได้ปกตินะครับ เปิดไฟได้บ่ลูกไฟติดบ่ ไฟติดบ่ บ่ติดอ่ะ ไฟบ่ติด ลอง แล่นเร็วเบิ่งดูลูก หอนบ่ บ่หอนครับ มิวแลนเกียร์ซีบ้างลูก เกียร์ซี รถสภาพงามอยู่ครับพี่น้อง นี่เกียร์ซี ใครอยู่ครับใครอยู่บอลหอนดอก สังเกตเบิ้งนะครับถ้าเป็น DI Special นะครับเดี๋ยวมิกเดี๋ยว DI Special นี่จะมีแผ่นตัวนี้นะครับ ถ้า DI ธรรมดาจะไม่มีนะครับ ถ้า DI Special จะมีแผ่น สิมีแผ่นตัวนี้คล้ายๆ LC7 ครับ โฟวินใส่งานได้ปกติ ไฮดรอลิก ปกตินะครับ ได้ปะ มันมึนดิ เครื่องดีไม่ไอนะครับ สิ้นตัวนี้หยดตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนสิ้นนี่ให้เพราะว่าแกะออกสิ้นอาจจะมีรอย เป็นสิ้นเพลาตัวหลัง นี่แหละพี่น้อง นี่ตำหนินะครับ ตำหนิที่มันสอดหน่อยหนึ่งนะครับ เห็นชัดบ่เนาะครับ เดี๋ยวมื้อเช้าสิเปลี่ยนซีลเพลาตัวนี้ให้ครับ หยด แต่ซีลล้อซีลอะไรไม่รั่วนะครับ ไม่รั่วซึม นะครับ ผานก็ได้ ผานใบนี้มันเป็นใบผานสับนะครับ มันจะเป็นทรงนี่ สับใบอ้อยใบหญ้า เอกสารต้องรอเล่มนะครับ เพราะว่าไปปิดงวดแล้ววันนี้ รอเล่มจากศรีสวัสดิ์ เครื่องดี เครื่องนิ่มครับ 45 DI Special 179,000 บาท พี่น้องสนใจก็โทรมาหากันครับ 062-825-5750 นะครับ 062-825-5750 ผมชุมพร นามบุตรดีก็คอยต้อนรับ รับโทรศัพท์พี่น้องนะครับ สายใดรับบ่ทันก็ขอประทานอภัยเด้อพี่น้องเอ้ย หลายอันหลายอย่าง เวียกงานการสร้าง เครื่องเฮ็ดเทรลเลอร์ให้พี่น้อง นี่ละ พี่น้องสนใจก็โทรมาสอบถามกันเบิ่งครับ ขอบพระคุณพี่น้องผู้ติดตาม ให้เกียรติรับเบิ่งสู่ผู้สู่คนครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ